ทุกคนวันนี้เรามาทำหอยทอดทะเลกรอบกันนะครับแอดขอบอกเลยสูตรนี้แป้งกรอบนานมากขั้นตอนแรกเราไปผสมแป้งกันเลยครับแอดจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบสี่ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ ตามด้วยผงพริกไทยป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปูนใสสองช้อนโต๊ะน้ำปูนใสเพื่อที่ทำให้แป้งของเรานะครับอยู่คงที่อยู่ตัวและกรอบนานนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำเย็นพอประมาณเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อที่ให้ส่วนผสมของเรานะครับเข้ากันอย่างลงตัว เมื่อส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วตามด้วยไข่ไก่อีกสองฟองนะครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วตามด้วยหอยแมลงภู่นะครับ ตามด้วยปูอัดนะครับ กุ้งและปลาหมึกนะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบทานเนื้อสัตว์ประเภทใดสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามด้วยหอมผักชีซอยเพิ่มความหอมเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วเราไปเตรียมทอดกันต่อเลยครับ เรามาตั้งกระทะเทน้ำมันกันเลยครับเพื่อนๆแอดจะใช้เป็นไฟกลางในการทอดนะครับเมื่อน้ำมันของเราร้อนในที่แล้วเราเทหอยทอดลงทอดกันเลยครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆทอดจนเหลืองกรอบตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทอดหอยทอดจนเหลืองกรอบตามต้องการแล้วให้เรานำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราไปผัดถั่วงอกกันต่อเลยครับเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมกันเลยครับนำถั่วงอกลงและผัดถั่วงอกให้หอมและสุกตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อถั่วงอกของเราสุกตามต้องการแล้วนำถั่วงอกของเรานะครับโรยหน้าหอยทอดของเราเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราไปทำน้ำจิ้มหอยทอดกันต่อเลยครับ เอจะใช้เป็นน้ำจิ้มไก่สองช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซอสพริกสองช้อนโต๊ะนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับหอยทอดทะเลกรอบของเราพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับเพื่อนๆ มามามาหอยทอดทะเลกรอบด้วยกันครับเพื่อนๆ มามามากันเลยครับ